โอ้ยเชี่ยมึงยิงขากู มึงยิงขากูได้ยังไงวะไอ้สัตว์ เกมแม่งเหี้ยชิบหายมึงยิงขากูไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวมึงต้องเจอกูกูใส่หูฟังแป๊บ โอ้เดี๋ยวโอ้มึงยิงหลังกู มึงยิงหลังกูทำไมเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้มึงยิงหลังกู กูจะยิงหน้ามึงว่าไงสัตว์เอ้ยมึงเจอหลังแน่ โอ้ย เฮ้ย โอเคไม่มีศัตรูเลยเว้ย ไปไหนกันหมดเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยหมาโอ้ หมาไอ้หมาเหี้ยมึงไอ้สัตว์เอ้ย มึงอย่าให้เจอนะหมามึงมาจากไหนวะกูจะฆ่าแม่งให้หมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้หมา โอเคไอ้เหี้ยนั้นมายิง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 เอาไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูอีกแล้วมึงฆ่ากูอีกแล้วมึงฆ่ากูอีกแล้วได้ไง มึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ยหมาเอ้ยกูจะฆ่าหน้ามึง เฮ้ยโอ้3 ครั้ง โอ้ โอ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยหมากูจะฆ่ามึง กูจะเจอหน้ามึงกูจะฆ่ามึงไอ้สกูบี้ดูรู้จักไหมสกูบี้ดูโอ้ ไอ้กูต่อเสื้อกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย เอ้ย เฮ้ย กูมาไอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยระบายกับเก้าอี้นะ เฮ้ยโอเค โอเคเอาไหม โอ้ ระเบิดระเบิดอ้าวระเบิดเหี้ยระเบิด โอเคกูจะฆ่ามึงให้หมด ไอ้เหี้ย อะไรมันจบแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยทำไมจบเร็วจังวะฮะ2 นาที ไอ้เหี้ยจบเร็วไปปะวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เล่นแม่งแล้วไอ้สัตว์เอ้ย2 นาทีไม่ให้กูเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย แม่งไอ้เหี้ย2 นาทีให้กูเล่นเกมอะไรฮะ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ เกมไหนใครสร้างฮะ โอเคก็มาเข้าใหม่ก็ได้วะ เฮ้ยใจเย็นๆแล้วก็เล่นแล้วก็ดูดบุหรี่ไปเลย วายกูเป็นอะไรกูเป็นอะไรอะไรสะได้ร้อนไอ้เหี้ย ว้ายว้า